วันนี้เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมเอ่ย เงียบมาก
นิดหน่อย
<laughs> เด็กๆปิดเทอมกันหรือยังคะ ใครปิดเทอมแล้วยกมือหน่อย ปิดเทอมแล้ว คะแนนออกหรือยังครับ ยังไม่ออกเลย เดี๋ยวทวนอีกรอบนะคะ คือราคาที่ติดอยู่บนปกหนังสือของเรานะคะ จะแปะเป็นหน่วยยูนิต คือ 100 ยูนิตเนี่ย เท่ากับ 80 บาทนะคะ 200 ยูนิตเท่ากับกี่บาทคะ
160
160 แล้วถ้า 500 ยูนิตนะคะ
4
400 บาทเก่งมากค่ะ ตบมือหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะคิดเลขไม่ถูก เรามีป้ายแบบนี้นะคะ แปะไว้ให้ทั่วร้านหนังสือเลยนะคะ ระบบเรือของเรานะคะ จะเป็นระบบแบบเดินทางเดียว คือไม่มีการย้อนกลับไปกลับมาระหว่างห้องนะคะ ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่จุดสีแดงนี้ให้ทายค่ะ เรานั่งอยู่บนอะไรคะที่เรานั่งอยู่เนี่ยค่ะ คืออะไรเอ่ย สีแดงๆนี้
เรือ
เรือถูกต้องค่ะ เป็นเรือชูชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในร้านหนังสือ ถ้าใครอยากหาหนังสืออะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีข้อสอบถามสามารถสอบถามได้ที่โต๊ะกลางร้านหนังสือได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายของร้านหนังสือเนี่ยจะเป็นแคชเชียร์ ถ้าคุณหลุดออกมาจากแคชเชียร์แล้วไม่สามารถย้อนกลับไปเข้าไปในร้านหนังสือได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะวนมาเรื่อยๆ สุดด้านหลังก็จะเป็นมีคุกกี้ไอศครีมขายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนกลับมาด้านหลังของเราที่เดิมค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ เป็นที่จำลองห้องนอนของลูกเรือ แล้วก็เครื่องแดงๆด้านนู้น ถ้าเด็กๆอยากเล่นเนี่ย กดปุ่มสีขาวข้างบนสุดนะคะ แล้วก็เป็นที่จำลองการเดินเรือของกัปตันค่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเรือลำต่างๆนะคะ ตั้งแต่เรือลำแรกของเราจนถึงเรือลำนี้ค่ะ ค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
เรือลำแรก